สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตฝนฟ้าแลงนี้ 13 สิงหาคม 2568 พร้อมกับอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ คืนนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และก็ยโสธร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอเต่างอย นิคมน้ำอูน พังโคน วาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ปลาปาก เรณูนคร นาแก วังยาง ธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า อัปเดตในส่วนของเรดาร์ที่ 2 เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี เมืองไชยวาน จังหวัดอุดรธานี วาริชภูมิ พังโคน เต่างอย โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ปลาปาก ธาตุพนม เรณูนคร นาแก จังหวัดนครพนม สมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร หัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม จังหวัดอุดรธานีอยู่ที่บ้านดุง อำเภอส่องดาว พรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และกะ สปป.ลาว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ